รถขุดนำเข้าไม่เคยใช้งานในประเทศไทย วันนี้สองรถสวยมานำเสนอขายรถขุด KOBELCO เอส เค หกสิบ ซี ลูกค้านะครับท่านใดที่มองหารถขุดแบรนด์ตลาดแบรนด์ยอดนิยมอะไหล่หาง่าย การดูแลไม่ยุ่งยาก คันนี้ครบจบเลยในคันเดียวนั่นเอง คันนี้สภาพสวยเดิมๆมาจากนอกไม่เคยใช้งานในประเทศไทย บุ้งกี๋เดิมๆฟันห้าซีกหน้ากว้าง พอสมควรครับ แล้วก็บุ้งกี๋สวยเลย บูมอาร์มยาวสวยเดิมสามารถตักขึ้นหกล้อได้แบบสบายๆ ช่วงล่างสวยๆนะครับผมแท็กยังตึงเป๊ะ ใบมีดดันไม่มีฉีกขาดใดๆ สามารถดันดินปรับพื้นที่ต่างๆ ให้ลูกค้าใช้งานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น ถัดมานะครับผมมาดูในส่วนของตู้เก๋งนะครับ ภายในกว้างขวางให้ความสะดวกคล่องตัวในการขึ้นลงและคนขับนั่งได้แบบสบายๆ ไม่ว่าจะเป็นคนรูปร่างเล็กหรือรูปร่างใหญ่นะครับ สามารถขับได้โดยสบายเลย และ control สั่งการด้วยน้ำมันทั้งซ้ายและขวาของตัวคนขับ ถัดมาด้านหลังนะครับผม body สวยเดิมท่อไอเสียอยู่ทางด้านบน ฝากระโปรงเป็นแบบชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวนะครับ มีรูระบายอากาศทางด้านข้าง เฟรมช่วงล่างสวยๆนะครับผมไม่มีชำรุดเสียหายใดๆ แล้วก็ถัดมาด้านหลังจะมีคำว่า KOBELCO เครื่องยนต์มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบ Direct Injection เป็นเครื่องรุ่นใหม่ ให้การทำงานที่ประหยัดน้ำมันและเสียงเครื่องนิ่มนวลเลยทีเดียว ปั๊มเป็นปั๊มไฮดรอลิกรูปแบบปั๊มนิ้วแล้ว สั่งการได้ไวเร็วดีครับผม โกเบนะครับ จุดเด่นก็คือทำงานดีนะครับ ทำงานเนี้ยบนะครับ การปรับพื้นที่ต่างๆ การสวิงนะครับ ค่อนข้างนิ่มมาก เอส เค หกสิบ ซี ด้านข้างก็มีมาเหมือนกัน ถังน้ำมันไฮดรอลิกเป็นเบอร์ หกแปด แล้วก็ถังน้ำมันดีเซลด้านข้าง แล้วก็ถัดมาเป็นหม้อแบตเตอรี่ อันนี้สภาพสวยเดิมนะครับผมจากนอกนะครับ ไม่เคยใช้งานในประเทศไทย เดี๋ยววิดีโอการทดลองขับลูกค้าสามารถรับชมได้ต่อจากทางคลิปที่ผมรีวิวพาชมเลย ก็จะมีการสวิง การเดินเหิน แล้วก็การยกตัวให้ลูกค้าได้รับชมถึงความแรงของรถขุดคันนี้นั่นเองสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมคันนี้เราเสนอขายให้ลูกค้าเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าลูกค้าจองสินค้าซื้อสินค้าภายใน สิบ วันนี้รับส่วนลดทันที สองหมื่น ครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เรายังแถมบริการจัดส่งฟรีให้ลูกค้าทันทีทั่วประเทศไทย ราคาและโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีเพียงแค่ สิบ วันเท่านั้นนะครับ หมดแล้วหมดเลยครับ KOBELCO นะครับ เป็นรถ ที่ตอบสนองได้ทุกฟังก์ชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการงานการใช้งานในสวน การใช้งานในไซต์งานก่อสร้าง หรืองานรับจ้างนะครับผมคืนทุนไวแน่นอนนะครับ ราคานี้ลูกค้าห้ามพลาดเด็ดขาดเลย เซลล์ฝ่ายขาย ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ นะครับ มาดูสินค้าได้ ทุกวันนะครับ ที่ร้านสองรถสวย พิกัดอำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี หรือท่านใดอยากดูรูปภาพวิดีโอตรงไหนเพิ่มเติมก็สอบถามฝ่ายขายเราเข้ามาได้ เราพร้อมและยินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่านนะครับ อยู่ที่ไหนก็ซื้อรถขุดกับสองรถสวยได้ ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ